ให้ ลุงพักแล้วครับ ส่วน ชุดหนึ่งก็ทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อย
พวกพวกข่อยไปเจอละ พวกข่อยไปนอนบ่
ครับ
มันบอกว่า กินข้าวแล้วก็เอนเพิ่นว่า
เฒ่าแล้วบอกว่าให้พักผ่อนได้แล้ว พักกินข้าวซื้อลูกหลานหาอยู่กินได้อยู่ดอก แต่ว่าเงินใส่เนี่ยต้อง หนักสักหน่อย เอาเลยใส่ทั้งหลายดอกเอาเงินเนาะ
โอ้เมื่อวานเนี่ยเพิ่นว่าย่าให้ที่ห้าสิบบาทไปเติมน้ำมันร้อยสี่สิบเด้
อ๋อดินนะ
โอ้
มันเกินตัวเด้
ควักกระเป๋าอีกต่างหาก
ควักกระเป๋าเจ้าของเด้
ตอนนี้นะครับทางทีมงานยูทูบเบอร์นะครับเข้มแข็งนะครับกำลัง ปรับพื้นที่ ในการ
อ๋อ
สร้าง
เหนียวช่วงไป
บ้านจำปาน้อย เข้มแข็ง เราจะสู้ด้วยกันฝากผู้ดูแล ในถ้ำนะครับ ของ
ได้เริ่มเขียว เขาเขาปลูกไว้ทานตะวันขึ้นยัง
ด้วยนะครับว่าเป็นที่ที่
ยังทันเห็นอยู่
ที่ ไม่เคยอ่านนะ
โน่นน่ะภูฟางแดงไปดูที่ทานตะวันมีขึ้นยัง
บอกว่ายานมันเป็นงาทั้งหมดเลยนะ
คุณต้องต้องพัดเลยตั้ง ต้องถึงทุกช่องนะครับที่คือ
ของเซ็ตนั่นแหละของเซ็ตค่ะ
โอ้
นั้นไม่ใช่มันมีคนดูเป็นแสนแล้วเด้อไปดูดิ มีต้นทานตะวันขึ้นบ้างยัง
ของใครนะ ทานตะวันยังไม่ออกเลย
ผู้ใหญ่ครับ ไม่ดีเหรอ ของที่เขาเหรอ
ไม่ยากหรอก
ฮะ
ไม่ยากเด้อ
เบอร์ บอกอยู่
พอดีโทรมารับหน่อยเด้อ
ครับ
โอ้ได้แต่ขั้นเด้มันถ่ายถ่ายคลิปเลยนั่ง
ได้
ที่หลังค่าย
ตอนนั้นก็ไม่ได้ดูซะหรอกข้างหน้ามันเท่าไหร่วะต้องดูรอ
มันจับ
เหล็กที่ลอย ถักฟันปลาข้างหน้ายาวมันกี่เมตร
ไม่รู้ รู้ว่าเอาเส้นยาวหกเมตรขึ้นนะครับ ข้างหน้าที่ขวางอยู่สามเมตรนะครับ ข้างหน้าที่ขวางนะครับ ตัดครึ่ง
คนละเรื่อง ถามคนละเรื่อง
ก็ลุงบอกว่าเหล็กข้างหน้า ตัวขวาง <laughs> ถ้าขับสับฟันปลาซิกแซก ไม่รู้ครับตัวนี้เขาแทงมุม เออเหล็กที่ยิงจากนั่นมาเนาะมันก็เลยฐานเหมือนเดิมมาลุง มันสองสองเมตรเท่าไหร่ครับสองเมตรกว่า
เอามันกี่เมตร หน้าหลังมันกี่เมตร
ที่ยิง เดี๋ยวรอวัดชัวร์ๆดีกว่าครับ
เอาจะไปวัดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวมัน เอาอีกแล้วเหรอ
วัดอะไร วันนี้ต้องทำให้เสร็จจะไปวัดไหนเอาเวลาไหนไปวัด
อ่า
คุณก็ย้ายมาแล้ว
ก็ให้ช่างต้อมไงครับเดี๋ยวไปวัดให้อยู่ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ
ไปเลยคันนี้ขี่ทันอยู่ไปแล้ว นิดไหม
ถ้าจะขับเร็วมันต้องยืนขับถ้านั่งขับไม่ไหวมันสะเทือน
ป้าแตนมายัง
ยังครับ
ยังครับพี่หนึ่งไปรับอยู่ครับพี่หนึ่งมาแล้วรอบหนึ่งไม่เห็นป้าก็เลยตีรถไปรับให้
อ้าวเขาไม่โทรคุยกันเลยเหรอพวกนั้นอ่ะ
ไม่
ก็เห็นพี่หนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วก็มองหาป้าแล้วก็ตีรถออกไปใหม่ ไม่ คิดว่ามากับลุงมั้งครับ
นอน
โอ้คนเหนือไอ้ป้า
ตาก็
หลับแล้ว หลับ
ชอบมันจะเกิด
มักเด้อหัวหน้านะมักใครอ่ะ
นะ
มักรักเราไถ
แม่มาต่อยซื้อแขนเอลแล้วอยู่
<laughs>
ไปนะไปแล้วบ้านั้น
นั่นแหละครับ
มานะไปลงคลิป
นี่แหละ
บ้านแม่ฮันนี่นี่แหละ คือขั้นน้อยๆเนาะซ้ำในโป้งมือนี่เนาะ
นี่แล้วรุ่นนี้แล้วแกเนี่ยแกเอลแล้ว
แขนจังไหน
อ๋อก็รุ่นห้าสิบเล่าเนี่ยแล้ว
เอาเงียนแขน
ภาพย่อ พูดสมัครเลย พูดติ้วติ้วแล้วบริสน แนมเครื่องจะดับ
บาทที่ดินแล้วนู้นอนตึงลง
พูด พูด มากแต่พูด
ไป
พูด บริสนคะแนนเครื่องจะดับพูด พูด
ว่าจะเคิงยาดับคือว่าน่ะ
โอ้ยพูด
กันเคิงดับเพราะว่ารถดีแห้ง
ได้แล้วนะครับ
จะไหนใครอยู่เลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย แห้งเราเล่าโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ใช่ไปได้ครึ่งแล้วเด้อ ขับรถไถอ่ะ
ใช้ยังสิซื้อใช้ยังสิซื้อ
เห็นบ่พูนี่
บ่เป็น
ญาติว่าเป็นนี่หรอก
บ่ว่าบ่เป็นครับ บ่เคยขับจักเที่ยครับรถไถ
อันนี้นะครับหน้าปูนน่ะ เด็กก็ได้ก็ครับ แม่นจิ๊บจิ๊บบุญบ่เมื่อคืนนี่สองคนเพิ่น
กระโบอ่ะ
สามครับ
เอ๊ะพ่อใหญ่หมวกแดงมากครับ มาอวดใบทรงใบเซอร์อีกโอ้ย ขัดหน้าปูนไม่มีใบเซอร์
ลุงหลุดหมดแล้ว
ใบเซอร์คืออย่างเงี้ยผมเลย
จัก
รถไอติมบ่พี่น้องรถอะไร
ใบรับรองหรือใบมาจัก
อ้าวเพิ่น
ใบเซอร์คือใบรับรองงานครับ
รถไอติม
เพิ่น
มาแล้ว
เพิ่นอยากโซ่ผมเลยผมก็โซ่กันนะเซ่อเซ่อ
มาแล้ว
ลุงแตกหมดแล้วเด้อนี่
อ่าปล่อยที่มาปุ๊บเราก็มองหน้าลุง
พี่จะเคาะออกทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เคาะเมื่อวานรถติดจุดแล้วทีนี้มันมีเชื้อไอ้นั่นอยู่เยอะไงครับมันไป
จิมแล้ว
เอาไว้นั่นเขาอาร์คให้ก็ได้
โดนน้ำ เขาใช้ตะกั่วลุง ตะกั่วบัตรกี
เอาเอา แก๊สเป่าก็ได้
ครับเอาตะเอาแก๊สไอเอาเอาตะกั่วมาแล้วก็โลนหน่อยเอาตะกั่วจี้มันก็ติดแล้วครับ
เดี๋ยวท่านตั้มเอาไอ้นั่นมาก็
ตะกั่วแท่ง ครับพี่
อันนั้นมันใส่เอาไว้นั่นแหละ ตัวนั้นก็จะเอาให้แกนั่นทำให้
โอ้แม่ลุงของค่ะอยู่ที่จำปาดงขอบคุณค่ะแม่
เอาแก๊สเป่าไงตะกรวด
น่าจะถึงแล้วมั้งคะเพราะว่า
ติดหน่อยนึงน่ะ
ดีแล้วเอาตะกั่วติด
ได้อยู่
เพราะว่าเห็นแอดมินเห็นแอดมินเขาแกะหลายกล่องเหมือนกันนะคะ
ก็ได้
ขี่มาผิดที่จะขี่เพื่อนไปซื้อเจ้าเดี๋ยวนี้
อยู่ที่จำปาดงค่ะยังไม่ได้กลับกกอกเลย
ต้องหอดหนอต้องหอดบอกกูบอก
เอ๊ะมาจอดพี่ไปจอดแล้วตากแดดด้วยนี่
แต่ค่ะแม่
โอ้ยคนนั่งอยู่ไปจอดปุ่นที่ได้ขาย
ไม่ไกล
โอ้ยมือนี้มือนี้มาน้ำเมียเรื่องงงเลยนะ
บ่
เออ เมียมาคุ้มเลยมือนี้
เอ๊ะ
ป้าเจ้าเฮ็ดคลิปเป็นหลักฐานในเด้อกางเกงข่อยสามมือแล้วเพิ่นบอกว่า
ขับมาจอดพี่ครับพี่
ค่ะแม่
ท่านไหนจะเคลียร์อยู่
อยู่ในรถข่อยเอามาอยู่
โอ้วันนี้มัน